เอาอย่าไปใกล้เขาอย่าไปใกล้เขานะเออ เอาอย่าไปใกล้เขานะเขากินนะ
หาหา
ตัวอะไรนะ
ปลาเขาตาม
เออก็ดินนั่นแหละระวังอย่าเตะดินนะ
เอ้ยมันนั่งไม่ได้หรอกมันอันนี้ อันนี้
เฮ้ยหลบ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 
เออ เดือดเดือด
หลบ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 
บ้า
เออสนุกไหมเออเออจับดีๆนั่นแหละยกขาไว้
ป๊าป๊าเสียเหมือนทะเลอ่ะ
เออ
เพราะว่าหนูชอบ
เออนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะเล่นมาเลยมาเลยฟิว อืมนั่นแหละ
ถ้าถ้าผู้ใหญ่นั่งอ่ะมันก็จะแตก
ใช่ผู้ใหญ่นั่งไม่ได้อ่า
ผู้ใหญ่กินโอ๊ยอะไรอ่ะ
วาเลนวาเลนไปไหน
เรามันจะหายนะ
ไปไหนไปไหนพี่ไปไหนมานี่ มานี่เลย มานี่วาเลนมานี่เลย ชิงช้าเยอะ
ป๊าป๊าลงมาป๊าป๊าลงมาเปิดไก่โมง
เออ
ลงมาเปิดวันไหนอ่ะ ไปตอนนี้เนาะ
อ่ะมามามาเร็ว วาเลนมานี่ครับ
มันจะหายนะเนี่ย
อะไรจะขี่ช้างเหรอขี่ไม่ได้มันใกล้เตา
ใช่
ร้อน อยู่ใกล้เตาไปเล่นไม่ได้
ร้อนร้อน
ร้อนร้อน อยู่ใกล้เตาไปไม่ได้ร้อนร้อน
นั่น
จะนั่งเหรอ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วขยับให้เดี๋ยวใจเย็นเย็น อืมนั่งดูเจ้ อืมนั่งดูเจ้ อืม
ระวังดินเข้ารองเท้าแก
แม่หนูชอบจังเลยอ่ะมันเสียวอ่ะ
ใครกรี๊ด
อืม อู้
เจ๊กรี๊ดเลยเหรอ
ใช่ หนูเสียวเลย
จะทันแมวน้ำไหมเร็วๆนะ
เออ
คันก่อน
อ่ะ
คันด้วย
อ่ะ
เราตอนนั้นรอบมันโชว์บ่ายโมง
ป๊าป๊าต้องมาใกล้ๆอีกเอามาใกล้ๆอีกว้าว เย้
อ่า
ถ้าหนูเสียว
อ่ารองเท้าหลุดรองเท้าหลุดไปอีกรอบนึงนะ มาอีกรอบนึง
ให้เราถ่าย
มา
เย้ เย้ เดี๋ยว
มาพอละ
เอาพี่หนูชอบ
เออ
กากาอยากเอาเหรอ
แน่แน่แน่มาเล่นอย่าไปใกล้เจ๊
อืม
บ้านหนูชอบดี
เออชิงช้าเนาะเดี๋ยวหาที่มัด
อ่ะยืนยืนอย่าถ่ายรูปให้
เดี๋ยวหาที่มัดเล่นอยู่บ้านให้นะ
ได้ โอ้ย อะไรวะ
ดินเข้ารองเท้าหรือยัง
ยังเลย
อืม
เล่นถ่ายรูปก่อนด้วย
พอแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวความปิ้งไก่ติดเสื้อ เอาเจ๊ปะเดี๋ยวไม่ได้ทำแมวน้ำ
ไปไหน จะไปไหน สวนสัตว์
แป๊บนึงเดี๋ยว
ไปสวนสัตว์ ไปไปสวนสัตว์ อืม ไปดูแมวน้ำ
น้ำ
อ่าไปไหนไปไหนหยุดเลย หยุด ออกมานี่เลย พี่วิ่งไปทำไม พี่อยากเกิดใหม่เหรอ อืม มามามาไปได้ละไป มานี่มาเล่น ไปหามามิ ไปนั่งเคาะรองเท้าดีๆ
ป๊าป๊าทำไมทำไมมันนิ่งได้อ่ะ
เอามันเบี่ยงให้เฉย
เออเออเออ ห้วยห้วย
ไป
ไป
เอ้ยอย่าเอาทำอย่าทำติดลูกเขา
คน
กินข้าวที่นี่นะครับวันนี้ ไปแล้วไปแล้วไปขี่ม้าแล้วไป ไปไปขี่ม้าก่อนไปแล้ว มา เจ้ไปแล้วไป เจ้ไปแล้ว เจ้ไปแล้วเจ้ไม่รอแล้ว
เฮ้ยอย่าเหยียบหน้าผมมาลิเก็บลูก
ไปขึ้นรถ ไปเดินทางต่อ
ไป เคาะรองเท้ามันไม่ดี
ไปพร้อมหรือยังไป
บาย
ตึ๊ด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 
ฮะ
มันจะเป็นยูทูบ
ดูได้เหรอ
ดูได้
เอาคือดูได้บ่มี
นี่ไง
เล่นกินแครกเกอร์นี้ดีกว่าลูก ช็อกโกแลตมัน
เนี่ย
โอเค บ๊ายบาย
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 เล่นบ๊ายบาย